สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้พี่ลองโหลดเกม SAKURA มาเล่นครั้งแรกนะครับผม เกมนี้มันค่อนข้างเล่นยากนิดหน่อยนะครับน้องๆ มาดูซิว่าจะเป็นยังไงจะรอดไหมไปดูกันเลยครับผม ภารกิจแรกเราต้องไปโรงเรียนนะครับน้องๆ โอ้โห รถสวยมากครับน้องๆ สีชมพู โอ้โห หวานแหววเลยครับทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวมีจักรยานด้วยเหรอ โอ้โห ลองนั่งจักรยานไปดีครับน้องๆ จะเป็นยังไง กดนั่งตรงไหนเลยเฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ เฮ้ยแป๊บนึงนะ นั่งตรงไหนครับน้อง อันนี้มันบิน อันนี้ไม่ใช่ครับผมเดินชน มันนั่งยังไงครับผม แป๊บนึงนะอันนี้มันบอกว่าให้นั่งเหรอ กดตรงอันนี้เหรอ ไม่ใช่ครับ นั่งไม่ได้ครับน้องแป๊บนึง มันนั่งยังไงครับผม ลองขึ้นรถนี่สิ กด อันนี้ไม่ใช่ เอออันนี้บินไม่ใช่ครับผม โดด อุ้ยได้แล้วครับ อ๋อ กดอันเล็กๆ อ๋อ ได้แล้ว ไปดูซิ จะเล่นจักรยานมันจะได้ไหมครับผม ขึ้นดิ ขึ้นจักรยาน ขึ้นได้แล้วครับน้องๆ ไปเรียนครับผม จักรยานสีแดง ไปกับจักรยานคู่ใจครับน้องๆ ปั่นไปครับผม เฮ้ยทำไมซอยนี้ไม่ค่อยมีคนเลยอะไม่มีเพื่อนไปโรงเรียนเลย โอ้โห มาถึงก็โดดเดี่ยวเดียวดายครับน้อง เฮ้ย ว่าแต่น้องคนนี้ชื่ออะไรนะครับผม เรามาตั้งชื่อให้น้องกัน เอาเป็นน้องเจนนี่แล้วกันครับผม เจนนี่ อุ้ย จัดปั่นจักรยานดีๆ เจนนี่ เดี๋ยวชนกำแพงกันโหล ปั่นไปครับผม เฮ้ย อันนี้มันคืออะไรอะใช่โรงเรียนไหมครับ โรงเรียนอยู่ตรงไหนครับน้องๆ พี่ไม่รู้จักนะว่าโรงเรียนอยู่ตรงไหนพอดี โอเคครับ เราลองบินไปหาโรงเรียนครับน้องๆ ไปกันครับผม บินขึ้น ขึ้นยังไงอะเดี๋ยวจะไปหนึ่งนะ บินขึ้นยังไงครับน้องๆ โอเค ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วครับผม โอเค ไม่ใช่ นี่โอเค ขึ้นแล้วครับน้อง ไปหาโรงเรียนครับผม พอดีพี่หาโรงเรียนไม่เจอน้องเจนนี่ เราจะไปโรงเรียนสายกันแล้วครับผม โอเคครับ หาโรงเรียนครับน้องๆ เฮ้ย เหมือนจะกลับมาที่เดิมนะครับมีคนวิ่งออกกำลังกายด้วย ไม่ไปโรงเรียนหรอกครับไม่สาวน้อย นี่ โอ้ นี่ไงเหมือนจะมีบ้านเราครับผมข้างหน้า รถสีชมพู นี่ไงบ้านเราหลังนี้ครับผม ไปกันต่อครับน้องๆ โรงเรียนอยู่ตรงไหนอ่ะข้างหน้าไหมครับ นี่เป็นกำแพงข้างหน้าใช่ไหมครับ กำแพงโรงเรียนไปกันครับผม โอ้โห ใช่ไหม ใช่ไหม ไปดูกันครับ ไปดูกัน ขอให้ไปโรงเรียนเถอะ เราจะไปกันสายแล้วครับผม เดี๋ยวโดนครูดุครูว่าครับน้องเจนนี่ น้องจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับผม เฮ้ย มันจะเป็นสวนสนุกนะครับน้องๆ งั้นแวะเล่นก่อน เดี๋ยวค่อยไปโรงเรียนครับผม แวะเล่นสวนสนุกก่อนเลยครับน้องๆ ไม่สายหรอก แป๊บเดียวเอง โอเคครับ อันนี้คือเครื่องเล่นอะไรครับน้องๆ มาลองดูซิจะเป็นยังไงครับผม มา เฮ้ย รอแป๊บหนึ่งนะ รอเครื่องมาก่อน อุ้ยสวัสดีครับ ไฮ โอเค อุ้ย เครื่องมาแล้วครับน้องๆ มาเล่นกันเลยครับผม ขึ้นยังไงครับ ขึ้นยังไง แป๊บหนึ่งนะ โอเค ขึ้นได้แล้วครับน้องๆ มา ยังไงครับ หู เฮ้ย ทำไมมุมกล้องเป็นอย่างนี้เอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บมุมกล้องบั๊กครับน้องๆ โอเค โอ้โห อย่ากรี๊ด อย่ากรี๊ด ไม่กรี๊ดครับผม พี่ไม่มีทางกรี๊ด พี่ไม่กลัวความสูงครับน้องๆ ไม่นะ อย่า ไม่นะครับ อุ้ย พี่จะตก อุ้ย พี่จะตกครับน้องๆ อุ้ย น้องเจนี่ น้องเจนี่ อย่า เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห พี่แปลงร่างเป็น เอ ไอ ครับน้องๆ เฮ้ย แปลงร่างได้ไงครับผม โอ้โห แป๊บนึงนะ เฮ้ย แล้วพี่ต้องเปลี่ยนชุดยังไงอ่ะ เหมือน เอ ไอ ใช่ไหม โรบอก โอ้โห เหมือนแบบอุลตร้าแมน อุลตร้าแมนยิงลำแสงได้ไหมอ่ะ โอ้โห โคตรเท่ครับน้องๆ โอ้โห ดูรอบๆสิ วัด โอ้โห โอ้โหโคตรเท่ครับน้องๆไปกันต่อครับผมบินโอ้โหบินได้ด้วยยังไงครับไปไหนครับแม่สาวน้อยไปเล่นเครื่องเล่นอะไรเดียวแล้วเราต้องเปลี่ยนชุดกลับยังไงอะไม่รู้อะเมื่อกี้นี่มันกดตรงไหนอะมันเป็นละแปลงร่างเลยอะโอ้โหเราไปเล่นบอลลูนได้ไหมครับผมเดี๋ยวลองไปเล่นบอลลูนดูครับน้องๆบินมาดูโอ้โหบอลลูนสวยมากครับน้องๆอันนี้เป็นกระเช้าเฮ้ยมันจะมีหมีเต้นนะครับน้องๆโอ้โหหกตัวน่ารักมากอะสามตัวเต้นนะครับน้องๆไปเต้นด้วยกันสิมาดีอะจึ๊กจึ๊กจึ๊กเต้นยังไงครับผมโอ้โหน้องน่ารักมากโอ้โหสามตัวครับน้องๆไฮโอ้โหน่ารักปุ๊กปิ๊กมากเฮ้ยเหมือนจะมีคนจะไปไหนอะสามคนจะไปโรงเรียนเหรอไปด้วยพี่ไม่หาโรงเรียนไม่เจอครับผมรอพี่ก่อนพี่หาโรงเรียนไม่เจอครับพี่ไปโรงเรียนด้วยเราแอบมาเล่นสวนสนุกใช่ไหมไม่ได้ไปเอ้าทำไมกลับมาอย่างนั้นพ่อหนุ่มไม่ไปโรงเรียนเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเหมือนมันจะแปลกๆนะครับน้องๆยังไงแฮปปั๊บกลับอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูอีกคนจะกลับไหมอีกคนจะกลับไหมกลับอีกแล้วครับน้องๆไม่ไปโรงเรียนกันหรอหรือเป็นยังไงครับผมใครไปตรงนั้นก็จะเป็นเดินกลับหรือมันจะเป็นอาถรรพ์น้องๆดูสิคนนี้จะเป็นยังไงอ่ะเฮ้ยพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มจะไปไหนพ่อหนุ่มไม่ไปโรงเรียนหรอยังไงนะครับหักแป๊บแป๊บกลับอันไงพี่ว่าแล้วโอ้โหมันมีแต่การหลอกลวงนะน้องๆเราไปโรงเรียนกันเถอะเฮ้ยเหมือนจะมาเจอรถนะครับน้องๆโอ้โห รถ sport car ของโปรดเลยครับแวะได้ไหมเราต้องซื้อไหมพี่ไม่มีตังค์นะตอนนี้พี่ปล้นอย่างเดียวเลยนะแป๊บหนึ่งนะครับไปดูก่อนโอ้โหมีแต่คันอยู่เอ้ยมีเทสลาด้วยครับน้องๆโอ้โหรถอีลอนมัสก์ครับโอ้โหมาดูซิจะเป็นยังไงโอ้โหโคตรเท่นะครับน้องๆโอ้โหพี่หนุ่มพี่หนุ่มอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับผมพี่ต้องการคันนี้หนุ่มน้อยพี่เอาคันนี้พี่เอาพี่เอาคันนี้โอเคไหมโอเคเอาคันนี้นะครับพี่เอาคันนี้นะ ต้องซื้อไหมต้องเอาอะไรซื้อไม่รู้อ่ะขึ้นเลยได้ไหมครับขึ้นได้แล้วครับน้องๆไปกันเลยครับผมไปกันเลยได้ไหมต้องจ่ายเงินไหมไม่ต้องจ่ายครับผมขอบคุณมากครับพ่อหนุ่มน้อย thank you so much พี่เดี๋ยวพี่มาจ่ายที่หลังนะเพราะว่าพี่รีบไปโรงเรียนมากนะตอนนี้เดี๋ยวพี่จะไปโรงเรียนสายพี่ไม่ได้ขโมยนะครับน้องๆมันขับได้เดี๋ยวเขาให้กุญแจมาขับไปเลยอ่ะโอเคโอ้โหเร็วมากน้องๆเกาะถนนมากๆเลยครับตอนนี้โอ้โหเดี๋ยวนะโอ้โห อันนี้ราคาเท่าไหร่พี่ยังไม่รู้เลยขับมาเดี๋ยวไปชนของเขาเดี๋ยวเดี๋ยวโดนประกันประกันก็ยังไม่มีครับซื้อรถมาครั้งแรกครับผมไม่มีประกันครับถ้าชนเนี่ยจะได้จ่ายเองนะครับจ้าเกือบชนนะครับน้องอย่านะขับสวนเลนนะเองอ่ะขับรถไม่เป็นโอ้โหไม่ใช่มันหรอกพี่นะครับไม่เป็นครับน้องปกติมันจะไปเลนนี้ครับผมยังไงอุ้ยเจอโรงเรียนแล้วครับน้องอันนี้ใช่ไหมโรงเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยมีคนไหมเอ้ยทำไมไม่มีคนเลยอ่ะวะเอ้ยเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเลี้ยวยากดิเลี้ยวไม่ได้เฮ้ยเลี้ยวยังไงครับเฮ้ยทำไมรถมันเลี้ยวไม่ได้ครับน้องแป๊บนึงนะถอยก่อนโอเคโอ้โหอย่างสวยมากครับดูข้างหน้าโคตรสวยครับน้องสวัสดีครับโอ้โหไม่มีคนเลยส่วนใหญ่เขาเรียนกันแล้วครับน้องสวัสดีครับครูอุ้ยจะชนครูไหมน่ะโอเคจอดตรงนี้แล้วกัน จอดครับผมจอดข้างหน้าแบบนี้แหละเอาขวางหน้าแบบนี้ให้เขารู้ว่ามีรถเทสลาคันสวยงามครับผมโอเคพอพอพอได้เวลาไปเรียนแล้วครับน้องๆโอเคไปเรียนครับผมเข้าโรงเรียนกันเดี๋ยวครูดุโดนไม้เรียวนะน้องๆเคยโดนไม้เรียวไหมไม่เคยหรองั้นอย่าไปโรงเรียนสายนะถ้าไม่เคยโดนไม้เรียวเหมือนพี่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับผมไปกันครับอุ้ยอันนี้โอ้โหจะมาชกอะไรตรงนี้ไม่นะสาวน้อยบินได้ไหมบินไปเลยได้ไหมเราไปโรงเรียนสายแล้วครับผมน้องๆได้ยินไมค์ช็อตไหมครับพี่แบบซื้อหูฟังมาใหม่อะไมค์มันช็อตอะไม่รู้จะแก้ยังไงครับผมเฮ้ยทำไมวันนี้มันแปลกๆครับน้องๆมันไม่มีคนเลยไม่มีนักเรียนเลยครับผมหรือว่าพี่จะมาผิดวันวะไม่มีนักเรียนเลยครับไม่มีสักคนเลยที่แบบพี่วิ่งขึ้นมาปกติก็ต้องมีนักเรียนเนี่ยอันนี้เป็นห้องสุดท้ายใช่ไหมเป็นดาดฟ้าเลยไม่มีนักเรียนสักคนเลยเดี๋ยวพี่ลองบินดูก่อนว่ามันเอ้ยพี่ว่าแล้วน้องๆมันแปลกๆไม่มีคนเรียนสักคนเลยที่ห้องอ่ะพี่บอกแล้วมันมาผิดวันแน่นอนเลยครับน้องๆอุ้ยนี่เจอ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 นักเรียนเจอนักเรียนจะไปไหนกันพ่อหนุ่มเราเราด้วยเราด้วยจะไปไหนกันครับผมเราไม่ได้มาผิดวันนี่หว่าก็มีคนมาเรียนอยู่แต่น่าจะแบบพักเที่ยงมั้งหรือพักอะไรอ่ะไม่มีคนเรียนเลยพ่อหนุ่มเดินกันรีบจังอะไปไหนกันเฮ้ยรอก่อนเดินเร็วๆกว่านี้หน่อยได้ไหม <laughs> ไม่ได้เร็วหรอกแต่ดูเหมือนเร็วนะแต่พี่เดินแป๊บเดียวก็ได้นะครับน้องๆโอเคไปไปเดินไปก่อนเดี๋ยวค่อยเดินตามครับผมไปโอ้โหเดินเป็นระเบียบมากเองจะเป็นทหารแล้วพ่อหนุ่มฝึกทหารแล้วรอดอทำไมแบบเดินเป็นระเบียบบ้างโอ้โหจุ๊บจับจุ๊บจับหนึ่งสอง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 โอ้โหพร้อมเพย์กันมากครับหายหวัดดีครับ โอ้โหหายแล้วหายก็ไม่หายอ่ะหวัดดีก็ไม่หวัดดีอ่ะรีบไปไหนเฮ้ยไปเตะบอลเหรอนายจะไปเตะบอลหลังเลิกเรียนเหรอเลิกเรียนแล้วใช่ไหมหรือไม่ได้เลิกเรียนหรือพักเที่ยงหรือจะไปกินข้าวหรือจะไปอะไรครับผมรอพี่ก่อนพี่ไปด้วยจะทำอะไรพี่ก็ต้องทำด้วยเพราะพี่เป็นนักเรียนเหมือนกันนะไปเถอะครับผมแต่เป็นผู้หญิงนะเขาจะรู้ไหมว่าเราเป็นผู้หญิงแล้วใส่ชุด เอ ไอ อ่ะไม่มีใครรู้หรอกมั้งเนาะไม่ไม่มีใครรู้หรอกครับน้องๆไปกันครับผมยังไงครับอุ้ยนี่เป็นสนามบาสเหรอครับน้องๆสนามบอลเหรอไม่ใช่บาสดิบาสไม่ใหญ่ขนาดนี้น่าจะเป็นบอลนะครับใช่ไหมไม่รู้อะไม่รู้เขาเรียกเรียกพี่เหรอเมื่อกี้นี่อ่านไม่ออกครับผมไปกันโอ้นี่ไงเป็นสนามวิ่งเหรอมาแข่งวิ่งกันตรงนี้โอ้โหนี่ไงเจอแล้วครูยืนรออยู่ครับน้องไปหาไปทักทายครูก่อนเดี๋ยวครูจำแล้วได้ไหมเราเจนนี่เองนะครูครูจำเราได้ไหมฮัลโหลครูสวัสดีครับพี่เจนนี่มาสอบวิ่งครับผมอ๋อเปลี่ยนชุดตรงนี้ครับน้องเปลี่ยนชุดเปลี่ยนจึ๊บโอ้โหเปลี่ยนชุดได้แล้วครับผมไปวิ่งกันครับผมโอ้โหเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเข้าวิ่งกันหมดแล้วเฮ้ยแป๊บหนึ่งรอพี่ก่อนรอพี่ก่อนเฮ้ยรอพี่ก่อนฮัลโหลโอเคเฮ้ยว่าว่าไงไม่สาวน้อยไม่วิ่งแข่งไหมแข่งกันไหมครับผมมามามาโอ้โหไม่แข่งแล้วบินเลยครับไม่มีน้องไม่ปักไม่มีใครรู้ครับผมไม่มีใครรู้อย่าพูดอย่าพูดโอเคมาที่ครับแป๊บเดียวแซงแล้วครับน้อง <laughs> มาที่ครับโอ้โหพี่ไม่ได้แบบพี่ไม่ได้โกงครับน้องว่าพี่วิ่งเร็วเกินนะครับ <laughs> ยังไงครับหุยพ่อหนุ่มจะแซงพี่อ๋อไม่ได้ไม่ได้โนโนอย่าอย่าบังอาจอย่าบังอาจแซงพี่โอเคได้เจอกันครับผมมาวิ่งแข่งกันครับผมสวัสดีครับโอเคมันสวัสดีพี่อ๋อหรือไม่รู้อ่ะพี่เจพี่ชื่อเจนนี่นะครับพ่อหนุ่มน้อยโอ้โหบังอาจแซงพี่อ๋อแซงก็แซงไปดิครับถ้าแซงได้มาแซงดิครับพ่อหนุ่มน้อยพอดีพี่มีแบบอันนี้เจ็ตอ่ะโอเคไปครับผมไปกันต่อครับจะชนะเลยครับอุ้ยอะไรอะเมื่อกี้นี่โอ้โหบังคับไม่ได้ครับน้องว่าไงครูอุ้ยครูเห็นไหมนะไม่เห็นใช่ไหมโอเคสวัสดีครับครูพอดีหนูแบบชนะหนูได้ที่หนึ่งเลย ไปกินข้าวครับน้องๆพอดีหิวน้ำอ่ะหิวข้าวหิวน้ำนะครับผมแข่งมันทั้งวันครับสวัสดีครับอ่าขอน้ำขวดหนึ่งครับผมไม่กินข้าวดีกว่าแบบอัน cardio วันนี้โอเคครับเรื่องน้ำโอ้โหราคาแพงจังวะเฮ้ยทำไมขายแพงจังอ่ะเอาโอเคเอาอะไรดีครับเอาเป็นน้ำดื่มแล้วกันน้ำดื่มโอ้โหน้ำดื่มสองร้อยอ่ะแพงจัดครับโอ้โหกินน้ำครับผมเอือกโอ้โหรู้สึกดีมากเล่นกีฬามาเหนื่อยๆได้กินน้ำโอ้โหโอเคครับน้องๆคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับมาเจอกับน้องเจนนี่ อี พี สองนะครับน้องบ๊ายบาย อี พี นี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นเดี๋ยวไปหาวิธีเล่นกันนะครับผมรักทุกคนนะครับ